สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของเรื่องมาตราหรือที่เรารู้จักกันในนามของตัวสะกดเด็กๆทราบไหมคะว่าที่จริงแล้วตัวสะกดของเรานั้นมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดมาตรากับอีกหนึ่งมาตราที่เรียกว่ามาตราพิเศษเอ๊ะแล้วความพิเศษของมาตราพิเศษที่ว่านั้นมันมีลักษณะอย่างไรเด็กๆหลายคนอาจจะเคยทราบและเคยรู้จักกันมาแล้วและเคยเห็นเคยผ่านตามาบ้างแล้วในชีวิตประจำวันของเราแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกในส่วนของความพิเศษของมาตราที่ว่านั้นนะคะเด็กๆลองนึกดูสิคะว่าเอ๊ะความพิเศษที่ว่านั้นมันคืออะไร อ่ะใช่แล้วค่ะเขาเรียกว่ามาตรากอกามาตรากอกาที่เรารู้จักในชีวิตประจำวันความพิเศษของเขามันพิเศษอย่างไรความพิเศษของเขาก็คือเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกดอ้าวแล้วเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกดมันมีลักษณะอย่างไรนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าความพิเศษมาตรากอกาจัดอยู่ในตัวสะกดแต่ไม่มีตัวสะกดนี่คือความพิเศษของเขานะคะมาตรากอกาที่เราเห็นที่เราพบในชีวิตประจำวันหลายคนอาจจะมองว่าคำที่สะกดหรือประสมด้วยสระอาเท่านั้นใช่หรือเปล่า ที่จริงแล้วตามที่เราเข้าใจหลายคนเข้าใจอาจจะคิดว่ามาตรากอกานั้นใช้ประสมแค่สระอาเท่านั้นที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะมาตรากอกาเราสามารถพบได้ทุกสระแต่สระเหล่านั้นจะต้องไม่มีตัวสะกดจึงจะสามารถจัดเป็นมาตรากอกาได้แล้วมาตรากอกาสามารถเติมวรรณยุกต์ได้หรือไม่เด็กๆลองนึกดูนะคะ อ่าใช่แล้วค่ะมาตรากอกาสามารถเติมวรรณยุกต์ได้แม้กระทั่งวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาที่เรารู้จักแต่คำเหล่านั้นจะต้องไม่มีตัวสะกดหากไม่มีตัวสะกดแล้วจะสามารถจัดเป็นคำมาตรากอกาได้ทั้งหมดเลยเช่น คำว่าเสื้อสอเอือเสือเสือไม่โถเสื้อคำว่าเสื้อไม่มีตัวสะกดแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานั่นคือวรรณยุกต์นะคะฉะนั้นคำว่าเสื้อเป็นมาตรากอกาได้เช่นกันเพราะว่าเสื้อนั้นไม่มีตัวสะกดเด็กๆลองอีกคำนะคะเช่นถ้าคุณครูจะยกตัวอย่างคำว่า บอ อานอบานบานไม่โถบ้านคำว่าบ้านจัดเป็นมาตรากอกาได้ไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะคำว่าบ้านไม่จัดเป็นมาตรากอกาเหตุผลนั้นก็เพราะว่าคำว่าบ้านมีนอหนูเป็นตัวสะกดแล้วนอหนูตัวนั้นจัดเป็นมาตรากล ลองอีกคำหนึ่งนะคะคำว่ามออะมะลออิลิมะลิเป็นคำสองพยางค์เด็กๆลองนึกดูนะคะว่ามะลิเป็นมาตรากอกาได้หรือไม่ เก่งมากค่ะมะลิเป็นคำมาตรากอกา เหตุผลเพราะว่ามอะมะ ก็ไม่มีตัวสะกด พยางค์ที่สองลออิลิ ก็ไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกัน เมื่อคำว่ามะมารวมกับคำว่าลิ ซึ่งมะและลิล้วนแต่ไม่มีตัวสะกดทั้งสองคำเลย ฉะนั้นคำว่ามะลิจัดเป็นมาตรากอกานะคะอ่ะลองดูอีกคำหนึ่งนะคะ เช่นตัวอย่างคำว่า แม่ไก่ แม่ไก่ เด็กๆลองดูนะคะว่าคำว่าแม่และคำว่าไก่ ประสมด้วยสระอะไร ใช่ค่ะ มอ แอ แม่ แม่ไม่เอก แม่ ประสมด้วยสระแอ ใช้รูปวรรณยุกต์เอก อีกพยางค์หนึ่งนะคะ กอ ไอ ไก่ ไก่ไม่เอก ไก่ คำว่าไก่ประสมด้วยสระไอ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้น อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เด็กๆ คุณครูมีสูตรให้จำนะคะว่าคำว่าไก่หรือทุกๆคำที่ใช้สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย หรือแม้กระทั่งสระเอา สระเหล่านี้ล้วนแล้วแต่จัดเป็นมาตรากอกาได้หมดเลย เหตุผลก็เพราะว่าสระเหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างไปนั้น ล้วนเติมตัวสะกดไม่ได้ทั้งสิ้น หากเราจะหาคำมาตรากอกาให้ได้แล้วนั้น เด็กๆลองนึกถึงสระสามตัวนี้ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถึงอย่างไรแล้วถ้าคำใดที่ผสมด้วยสระทั้งสามตัวนี้ ดังที่คุณครูยกตัวอย่างให้ เช่นคำที่ประสมสระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน แล้วก็สระเอา ล้วนแล้วแต่ไม่สามารถเติมตัวสะกดได้ทั้งสิ้น จึงจะสามารถจัดเป็นมาตรากอกาได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นคำว่าแม่ไก่ ที่คุณครูถามเด็กไปก่อนหน้านี้ ฉะนั้นแม่ไก่จัดเป็นมาตรากอกาได้ไหมคะ ใช่ค่ะ เก่งมาก แม่ไก่จัดเป็นมาตรากอกาได้เช่นกัน เอ แล้วถ้าเกิดเป็นคำที่มีเกินสองพยางค์ล่ะ จะเป็นมาตรากอกาได้ไหม ลองดูนะคะ คุณครูจะลองยกตัวอย่างคำว่า มะละกอ มะละกอ คำว่ามะละกอเป็นคำที่มีสามพยางค์ พยางค์แรกคือ มะ พยางค์ที่สองคือ ละ แล้วพยางค์ที่สามคือคำว่ากอ ลองดูนะคะว่า มะละกอ คำนี้จะสามารถเป็นมาตรากอกาได้หรือเปล่า ลองดูนะคะ มอะมะ มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีค่ะ เก่งมาก พยางค์ที่สอง ลอ อะ ละ มีตัวสะกดไหมคะ ก็ไม่มีเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ส่วนพยางค์สุดท้ายคือคำว่ากอ กอ อกอ ประสมสระอ คำนี้ก็ไม่มีตัวสะกดเช่นเดียวกัน ฉะนั้นคำว่ามะละกอเป็นคำสามพยางค์แต่จัดเป็นหนึ่งคำ คำว่ามะละกอก็เป็นมาตรากอกาเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะเด็กๆ มาตรากอกาจะเป็นคำที่ประสมสระใดก็ได้ แต่สระนั้นจะต้องไม่มีตัวสะกด หากมีตัวสะกดแล้วจะจัดเป็นมาตรากอกาไม่ได้ นี่คือความพิเศษของมาตรากอกา มาตรากอกาจัดเป็นหนึ่งในตัวสะกด แต่เขาไม่มีตัวสะกด นี่คือความพิเศษที่เรียกว่ามาตราพิเศษ เป็นตัวสะกดมาตราพิเศษ เด็กๆต้องจำคำนี้ไว้นะคะว่า เรียกว่ามาตราพิเศษ ความพิเศษของเขาก็คือเป็นตัวสะกดที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วคำมาตรากอกาเราจะพบเห็นในชีวิตประจำวันเยอะแยะมากมาย เด็กๆลองไปสำรวจดูที่บ้านดูนะคะว่าเราจะเจอมาตรากอกาในชีวิตประจำวันของเราได้ที่ไหนบ้าง คำมาตรากอกาคุณครูได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคำที่มีหนึ่งพยางค์ นะคะ สามารถเป็นคำหนึ่งพยางค์ สามารถเป็นคำสองพยางค์ได้ หรือสามารถเป็นคำสามพยางค์ได้ คำมาตรากอกาสามารถเติมวรรณยุกต์ได้ตามปกติ แต่วรรณยุกต์ที่นำมาใช้นั้นจะต้องดูที่ความหมายเป็นหลัก หากเราเติมวรรณยุกต์ลงไปแล้วคำไม่มีความหมาย ฉะนั้นก็ไม่จัดเป็นคำมาตรากอกาได้เหมือนกัน เพราะว่าหากเป็นคำที่ไม่มีความหมาย มันก็ไม่ส่งผลกับเรื่องของความหมายอย่างอื่นตามเข้ามา แต่คำมาตรากอกาบางคำอยู่เดี่ยวๆไม่มีความหมาย แต่เมื่อเราไปรวมกับคำอื่น มันก็จะสามารถมีความหมายขึ้นมานั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วสำหรับมาตรากอกาที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปในวันนี้ เราจะไม่สามารถที่จะละเลยเรื่องเหล่านี้ได้ เหตุผลนั้นเพราะว่าความสำคัญของเขาก็คือ ถ้าไม่มีมาตรากอกาแล้ว จะไม่สามารถเติมตัวสะกดมาตราอื่นๆได้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะสามารถเติมตัวสะกดมาตราอื่นๆได้ เราจะต้องเป็นคำมาตรากอกามาเสียก่อน ฉะนั้นเราจะละเลยตรงนี้ไม่ได้ นั่นหมายความว่าเขาเป็นตัวเริ่มต้นที่จะสามารถใส่ตัวสะกดมาตราอื่นๆตามลงไปนั่นเองนะคะ ฉะนั้นแล้วคุณครูมาให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรากอกาในวันนี้ เด็กๆต้องเก็บความรู้และไปทบทวน เพื่อจะนำไปปรับใช้ในการเขียน การอ่านและการเติมตัวสะกดมาตราอื่นๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามาตรากอกานั้นเขามีความสำคัญนะคะ แล้วก็อ่านเขียนให้ถูกต้อง นี่คือการใช้ภาษาไทยที่เด็กๆต้องคำนึงถึงเสมอ และคำนึงถึงตลอดเวลา ว่าเรื่องของการเขียนที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องจดจำเอาไว้ เพื่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และการสื่อสารเพื่อให้คนอื่นเข้าใจ และนำไปต่อยอดในการเรียน ในระดับต่อๆไปสำหรับวันนี้มาตรากอกาจบลงแล้วครูแตงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ